สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูโรงเรือนที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมาทำการติดตั้งเพื่อจะปลูกแตงโมนะครับ ตัวนี้เป็นโรงเรือนขนาด4 คูณ 8 เมตร สูงจากพื้นขึ้นไปที่ 2.5 เมตรครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆนะครับของตัวโรงเรือนที่ผมสั่งซื้อมาเพื่อมาทำการปลูกแตงโมนะครับ รอบข้างของตัวโรงเรือนก็จะมีช่องหน้าต่างทั้งหมด 8 ช่อง แต่ละช่องนะครับก็จะมีตะข่ายที่ติดตั้งมาด้วย เราสามารถเปิดระบายอากาศภายในโรงเรือน ตัวนี้ก็จะเป็นตะข่ายเพื่อป้องกันแมลง สภาพแบบนี้นั่นก็คือผมติดตั้งโรงเรือนตัวนี้ได้ 7 เดือนแล้วครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำการปลูกพืชภายในโรงเรือน เพราะว่าผมต้องการทดสอบว่าโรงเรือนเนี่ยจะทนแรงลมได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าผมเคยทำขึ้นมาเอง และเจอลมนะครับโรงเรือนก็พังพืชที่ผมปลูกก็ได้รับความเสียหายนะครับ ผมก็เลยจะทดลองว่าโครงสร้างของโรงเรือนที่ผมซื้อมา ชุดนี้เขาสามารถทนลมได้หรือไม่ แต่หลังจากที่ได้ทำการนะครับ ติดตั้งไปได้ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็มีพายุเข้ามาทำให้โครงสร้างโรงเรือนเอ็นตัวไปแล้วก็ทำให้ตัวผ้าคลุมโรงเรือนตัวนี้ครับแตกหรือฉีกออกมาเลยนะครับ เพราะว่าตัวโครงสร้างล้มไปอีกด้านนะครับทำให้ตัวผ้าคลุมเนี่ยฉีกขาดนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นระบบระบายอุณหภูมิที่ได้ทำการติดตั้งไว้ด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นทางลมเข้า ซึ่งก็จะใช้ระบบปิดเปิดอัตโนมัติ ซึ่งผมจะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ครับ ก็ให้ทำงานช่วงที่มีแสงแดดเท่านั้น เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการติดตั้งไปแล้ว แล้วก็โรงเรือนนะครับ ได้ล้มไปด้านใดด้านหนึ่ง อุปกรณ์ที่ผมเสริมขึ้นมาเพื่อให้ตัวโครงสร้างโรงเรือนตัวนี้แข็งแรงนะครับ นั่นก็คือโครงเหล็กที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกันครับ ตัวนี้เขาก็จะมีซิปทั้งสองด้านเลย เป็นประตูทั้งสองนะครับ ประตูนะครับเราสามารถเก็บพับขึ้นไปแล้วก็ใช้คลิปล็อกด้านบนล็อกไว้ได้ครับ แบบนี้เลย ก็สะดวกดีครับสำหรับโรงเรือนชุดนี้ เหล็กโครงสร้างที่ผมพูดถึงนะครับ นั่นก็คือเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กท่อขนาด 1 นิ้ว ผมทำการขึ้นโครงให้เป็นสี่เหลี่ยมเพื่อยึดไม่ให้ตัวโครงโรงเรือนนะครับ ล้มไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่า ถ้าล้มตัวผ้าคลุมโรงเรือนตัวนี้นะครับ ด้านข้างก็จะแตกนั่นเอง ตัวนี้ต้องทำเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครที่ไปติดตั้งในพื้นที่ที่ ไม่ได้อยู่ที่โล่งนะครับ ไม่ได้อยู่กลางแจ้งแบบนี้ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องลม แต่ว่าตรงที่ผมติดตั้งนะครับ เขาอยู่โล่งมากเลย เวลาลมพัดมานะครับ ก็ ชนโรงเรือนเต็มๆทำให้โรงเรือนนะครับ รับแรงลมเต็มที่เลย ถ้าเราไม่ทำเนี่ย โอกาสที่โรงเรือนล้มและ ผ้าคลุมโรงเรือนแตกเนี่ยก็มีสูงนะครับ ถ้าใครจะซื้อไปนะครับ ชุดนี้ผมแนะนำว่าให้ทำโครงสร้างสี่เหลี่ยมนะครับ มายึดตัวโครงด้านหน้าและก็ด้านหลังไว้นะครับ ก็จะทำให้ตัวโรงเรือนไม่ล้มนั่นเอง ผ้าก็จะไม่แตกตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากแนะนำครับ เรามาดูด้านในครับ ตัวนี้ก็คือพื้นที่4x 8 เมตร สูงขึ้นไป 2.5 เมตร โครงสร้างของโรงเรือนก็ใช้เหล็กท่อขึ้นรูปแบบนี้ ไม่ได้หนามากนะครับ เป็นเหล็ก ตอนที่สั่งซื้อมาแล้วก็มาทำการติดตั้งเขาก็จะมีคู่มือกระดาษ A4 มาให้นะครับ ว่าทำการเชื่อมต่อโครงสร้างแบบไหนนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นก็จะติดเบอร์ไว้นะครับ เป็น A เป็น B เป็น C นะฮะ ก็จะปลูกแตงโมนะครับ ก็น่าจะปลูกได้ทั้งหมด 108 ต้นนะครับ 3 แถว ซึ่งผมได้ทำการติดตั้งระบบระบายอุณหภูมิไว้ด้านบนทั้ง2ด้านเลย นี่ก็คือหน้าตาโรงเรือนที่มีอายุ 7 เดือน ผมจะพาไปดูตอนเริ่มต้นครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมได้รับมานั่นก็คือ ชุดโรงเรือนชุดเพาะชำขนาด 4x8 เมตร กล่องเล็กก็จะเป็นเหล็กโครงสร้างของโรงเรือน ราคาที่ผมสั่งซื้อมาณตอนนั้นก็อยู่ที่ 11,000 บาทครับ อยู่ในช่วงโปรโมชั่น และนี่ก็คือ เหล็กท่อขนาด 1 นิ้วครับ ซึ่งก็ได้ทำการขึ้นรูปมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมโรงเรือนขนาด 4x8 เมตร ทั้ง2กล่องเนี่ย ถ้ายกคนเดียวก็ค่อนข้างหนักเอาการเลยครับ และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ส่วนที่เหลือนะครับ ก็เป็นท่อ เหล็กสำเร็จรูปขนาด 1 นิ้วเช่นกัน มาพร้อมกับคู่มือในการติดตั้ง ก็จะมีทั้งหมด 3 แผ่นครับ คู่มือก็จะบอก วิธีการติดตั้งนะครับ เหล็กท่อขนาด 1 นิ้ว แต่ละเส้นว่าต่ออย่างไรเชื่อมต่ออย่างไร ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ก็จะมีรหัสหรือสัญลักษณ์แต่ละตัวนะครับกำหนดไว้และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์น็อตและสกรูในการยึดโครงสร้างครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะมีตัวเลขบอก แล้วก็มีอักษรบอกด้วยว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับ เชื่อมต่อแบบไหน เชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ชิ้นใด อุปกรณ์น็อตสกรูหรือประแจหกเหลี่ยมนะครับ เขาก็จะมีมาด้วย แต่ถ้าใครมีไขควงไร้สาย บล็อกไร้สายนะครับก็สามารถใช้ในการติดตั้งได้เช่นกัน ก็จะทำให้เวลาติดตั้งได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นโครงสร้างเรียบร้อย หน้าตาของโครงสร้างของโรงเรือนขนาด 4x8 เมตร ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ก็ใช้เวลาขึ้นโครงสร้างนานพอสมควรครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมด และก็ขึ้นโครงสร้างทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายก็จะทำการติดตั้งผ้าคลุมโรงเรือน ตัวนี้ผมก็จะใช้ลมนะครับที่มีตามธรรมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ในการติดตั้งโรงเรือนถ้าใครไม่มีก็ใช้วิธีอื่นๆได้ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะใช้ดินด้านข้างของโรงเรือนนะครับ เอามากบ ตัวชายผ้าคลุมโรงเรือนไว้ ถ้าใครจะใช้อิฐมอญหรืออิฐก่อนะครับ มาทับชายผ้าคลุมโรงเรือนไว้ก็ได้เช่นกัน ถ้าใครดูแล้วและอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงเรือนโรงเพาะชำหรือโรงเพาะปลูก ชุดนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ และนี่นะครับก็เป็นขนาดโรงเรือนขนาด 4x8 เมตร สูงจากพื้นขึ้นไป 2.5 เมตรครับ ราคาที่ผมสั่งซื้อณตอนนั้นครับ ซื้อมาที่ราคา 11,000 บาทครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเขาจะทนและใช้งานได้นานหรือไม่ก็สามารถรอติดตามและก็ดูการอัปเดตจากผมได้เรื่อยๆครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วนะครับ สนใจตัวโรงเรือนชุดนี้นะครับ ผมได้ทำการแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับหลังจากนี้นะผมก็จะทำการนะครับเดินระบบน้ำแล้วก็คลุมหน้าดินนะครับ เพื่อทำการปลูกแตงโมไร้เมล็ดครับ ก็สามารถรอติดตามใน EP ถัดไปได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ